วันนี้เราตื่นมาแต่เช้าเลยค่ะ เอ่อ เวลาตอนนี้ประมาณจะตีห้าแล้วนะคะ อีกประมาณ สองสาม นาทีก็ตีห้าแล้ว ดู เอ่อ ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกนะคะ พระอาทิตย์ก็เตรียมตัวโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้ว นะคะ สีแดงสวยงามเลยนะคะ โอ้ พระอาทิตย์ที่นี่มาแต่เช้าจริงๆนะคะ เอ่อ ทุกวันที่เรา เอ่อ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ตื่นหลังหกโมงเช้าเนี่ยไม่ทันละนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นมาสูงมากละ แล้วดูที่ เอ่อ ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งเลย ท้องฟ้าสีครามค่ะ เนี่ยมองไปที่ขอบฟ้าตรงจรดน้ำทะเลนี่นะคะ สีแดง เดี๋ยวเราจะรอชมตอนพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ส่วน เอ่อ ที่บริเวณชายหาดตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมีผู้คน ลงไปว่ายน้ำเยอะพอสมควรแล้วนะคะ โอ้โห นักท่องเที่ยวที่นี่ตื่นเช้าจังเลย นะคะ แต่มองลงไปที่ชายหาดที่ฝั่งด้านนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะ ตีห้าค่ะ ดูนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังมืดอยู่ ไฟยังเปิดสว่างไสวอยู่นะคะ บนถนนเลียบชายหาดก็ยังเปิดไฟสว่างไสวอยู่ค่ะ เพราะว่ายังไม่สว่างนะคะ แต่พระอาทิตย์ตอนเนี้ยกำลังเตรียมตัวโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมา มองย้อนขึ้นไปฝั่งโน้น ว้าว ดูค่ะ มาแต่เช้าจริงๆ ถ้าใครตื่นสายเนี่ยไม่ทันเห็นพระอาทิตย์ดวงโตโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวทาง ด้านในเมือง ชมวิวอาคารต่างๆ ฝั่งทางนี้นะคะ ชมเมืองดานังค่ะ ว่าเป็นยังไง ในตอนเช้าๆ การจราจรก็ยังไม่หนาแน่นนะคะ รถก็ยังไม่เยอะค่ะ บนถนนเลียบชายหาดฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็มองไปด้านโน้น เริ่มจะสว่างแล้วค่ะ ตึกรามบ้านช่องบางตึกบางแห่งบางบ้านเขาก็เริ่มปิดไฟละนะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ มีพระจันทร์ดวงโตอยู่ตรงนี้ นะคะ ว้าว บรรยากาศดีจริงๆ แล้วอากาศเย็นสบายนะคะ เราตื่นมาแต่เช้า เปิดประตูออกมายืนชมวิวที่ระเบียงห้องพักของพวกเรา ตอนนี้อยู่ชั้นที่ ยี่สิบสาม โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน ดานัง ประเทศเวียดนามนะคะ เห็นพระจันทร์ดวงโตด้วย แล้วก็ได้ชมวิวชมบรรยากาศของเมืองดานังในช่วงเช้าๆนะคะ ประมาณตีห้าค่ะ ตีห้าจริงๆนะคะ ตอนนี้เริ่มสว่างไสวละ เดี๋ยวเราไปรอชมพระอาทิตย์ตอนที่เขากำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมานะคะ จะเป็นยังไง จะเป็นพระอาทิตย์ดวงโตเหมือนที่ประเทศไทยไหมนะคะ คงโผล่ขึ้นมาเหนือเนินเขาตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้ายี่สิบนาทีค่ะ พระอาทิตย์ดวงโตก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาจากก้อนเมฆและภูเขาฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าแสงของพระอาทิตย์ก็ทำให้บริเวณ ที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยค่ะ สว่างไสวแล้วนะคะ แต่บนชายหาด ก็สว่างแล้วค่ะ ตอนนี้ไฟทุกดวงก็เริ่มปิดละ เห็นไหมคะ สว่างไสวละ เรามองมาที่วิวฝั่งโน้นนะคะ ด้านนี้ก็สว่างไสวเช่นเดียวกัน บริเวณถนนไฟตามถนนต่างๆก็ปิดหมดละนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ดวงโตก็เตรียมตัวโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวค่ะ กำลังจะมาสีแดงระเรื่อเลยนะคะ บนเนินเขาฝั่งโน้น แต่ว่าฝั่งตรงข้ามกับ ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะคะ สว่างไสวเลยค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้ายี่สิบห้านาทีนะคะ แล้วพระอาทิตย์ดวงโตก็กำลังเตรียมตัวที่จะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาจากฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสว่างไสวเต็มที่แล้วนะคะ บริเวณชายหาดก็ปิดไฟ ทุกดวงละนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ดวงโตก็กำลังเตรียมตัวที่จะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์ขึ้นมานี่ค่ะ เขาสว่างไสวเต็มที่ละ ไฟทุกดวงปิดหมดแล้วนะคะ ตามชายหาดหรือตามถนนอย่างเงี้ยค่ะ ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ เขาปิดไฟหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเพราะว่าทุกที่สว่างเต็มที่แล้วนะคะ ไม่ต้องการไฟแล้ว สว่างเหมือนเวลากลางวันแล้วค่ะ สว่างเป็นปกติเลยนะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ยังเห็นพระจันทร์อยู่ แต่เห็นเป็นเรื่อๆนะคะ เอ่อไม่ไม่เต็มที่เหมือนตอนที่ฟ้ามืดอยู่ ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วนะคะ วิวเมืองฝั่งนี้ ดูค่ะ ไฟปิดหมดแล้วนะคะ ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ แล้วก็เป็นเวลากลางวันเต็มที่ละ ว้าว เพิ่งตีห้ากว่าเองนะคะ สว่างทุกที่แล้วค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ดวงโตก็กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมานะคะ โอ้ค่ะ เนินเขาด้านโน้น ว้าว ดูสว่างไสวมาก ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่แสบตาเลยนะคะ สีแดงโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ โผล่ขึ้นมาช้าๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณตีห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนาที หรือไม่เกินตีห้าสามสิบนาทีนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาพอสมควรแล้วค่ะ พ้นขอบฟ้าด้านโน้นมาแล้ว พ้นจากเนินเขาตรงนั้นขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ดูค่ะ ดวงจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านี้เราแสบตาเลยนะคะ แสงจ้าเลย แต่สวยค่ะ ดู แสงสีแดงฉ่ำเลย มองไปบนท้องฟ้า เมฆก้อนนี้ก็ดำทะมึนอยู่ แต่คงไม่ใช่ฝนล่ะค่ะ เป็นก้อนเมฆสีดำเฉยๆ แล้วก็มองลงมา รอพระอาทิตย์ค่ะตอนนี้ สีแดงโผล่ขึ้นมาแล้ว โตขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ดูตรงเนินเขานี่นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ดวงโตก็โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะคะ พ้นจากเนินเขาขึ้นไปแล้วค่ะ แต่พอขึ้นไปอีกสักนิดนึงก็จะไปเจอก้อนเมฆสีดำบดบังไว้นะคะ ดูค่ะ บรรยากาศดีจริงๆนะคะ สวยงามด้วยค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ สวัสดีพระอาทิตย์ในตอนเช้าค่ะ